รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย ยังคงศรัทธาไม่เลือนลา ภูมิปัญญาไทยนั้นยิ่งใหญ่ เทคโนเกษตรจะก้าวต่อไป ฝากเอาไว้ให้ลูกหลานดูแล
คุณผู้ชมค่ะมะพร้าวนั้นเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญชนิดหนึ่งของประเทศไทยค่ะที่มีการนำมาใช้ประโยชน์นะคะอย่างหลากหลายในวงกว้างมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอุปโภคบริโภคนะคะการทำอาหารคาวหวานหรือแม้แต่ในระดับอุตสาหกรรมเนี่ยค่ะ
มะพร้าวพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของไทย มีพื้นที่ปลูกรวมทั้งประเทศประมาณ 1.24 ล้านไร่ค่ะ แล้วก็มีผลผลิตต่อปีนะคะ มากกว่า 1.35 ล้านตัน โดยมีพื้นที่การปลูกหลักๆ อยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดชุมพร จังหวัดสุราษฎร์ธานี และจังหวัดทางภาคตะวันออกรอบๆอ่าวไทยค่ะ
ในเรื่องของพื้นที่ปลูกมะพร้าวนะคะทั่วประเทศเนี่ยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีพื้นที่ปลูกมากที่สุดสำหรับมะพร้าวแกงหรือมะพร้าวอุตสาหกรรมที่เราเรียกเนี่ยค่ะส่วนจังหวัดชุมพรก็จะเป็นมีพื้นที่ปลูกเป็นอันดับ2ของประเทศซึ่งพื้นที่ก็ประมาณ 50,000 กว่าไร่อะค่ะสาเหตุที่จังหวัดชุมพรเนี่ยมีพื้นที่ปลูกมากนะคะก็ อาจจะด้วยสภาพพื้นที่ที่เหมาะนะคะเนื่องจากว่ามะพร้าวเนี่ยความต้องการในเรื่องของปริมาณน้ำฝนต้องมากกว่า 1,200 มิลลิเมตรต่อปีนะคะซึ่งพื้นที่จังหวัดชุมพรก็ ปริมาณน้ำฝนเรามากกว่านั้นอยู่แล้วก็เลยเป็นที่มาของว่า ทำไมถึง เป็นแหล่งที่ปลูกมะพร้าวที่สำคัญของประเทศนะคะนอกจากนั้นก็ในเขตภาคใต้ก็ยังมีจังหวัดอื่นๆที่เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับปลูกมะพร้าวเช่นกันนะคะ
ซึ่งในวันนี้นะคะก้ามปูก็จะขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับผลงานวิจัยเรื่องของมะพร้าวนี่แหละค่ะที่เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมะพร้าวที่จะสามารถนำไปต่อยอดกับผลผลิตมะพร้าวของตัวเองให้มีคุณภาพขึ้นอย่างแน่นอนซึ่งจะมีอะไรบ้างนะคะตามไปดูกันเลยค่ะ
และตอนนี้ก้ามปูก็จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเกษตรกรผู้ปลูกมะพร้าวค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเกษตรกรของที่นี่ปลูกมะพร้าวกันอยู่หลากหลายสายพันธุ์ ทั้งพันธุ์พื้นเมืองที่ได้รับความนิยม และพันธุ์ลูกผสมที่ทางศูนย์วิจัยพืชชุมพรได้ทำการวิจัยพัฒนามาค่ะ
ตอนนี้ก้ามปูก็เดินทางมาถึงสวนมะพร้าวนะคะ ของพี่ดุยแล้วโอ้โหซึ่งแบบว่าโอ้อาตระการตามากเลย มีแต่มะพร้าวทั้งนั้นเลยถามก่อนเลยว่ากี่ไร่คะ
ตรงนี้พี่ทำมะพร้าวไว้60 ไร่ครับ
60 ไร่โอ้โหถือว่าเยอะมาก มีพันธุ์อะไรบ้างคะพี่ดุย
มีพันธุ์พื้นเมืองแล้วก็พันธุ์มาว่าแล้วก็มะพร้าวน้ำหอมแล้วก็พวงร้อย
ณปัจจุบันพันธุ์ไหนที่ได้รับความนิยมที่สุด
คนทั่วไปเขายังปลูกพื้นเมือง แล้วมาอันดับ2เนี่ยก็น่าจะเป็นตอนนี้ช่วงนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอม ส่วนพันธุ์ลูกผสมของมาว่าของเกษตรเนี่ยก็มีบ้างแต่ของพี่เนี่ยจะเน้นของเกษตร
ค่ะ
เพราะว่าผลผลิตดี
ก็คือพันธุ์อะไรนะคะ
มาว่า
มาว่า
หรือสวีหนึ่งนะ
มูลเหตุที่ศูนย์วิจัยพืชสวนชุมพรได้พยายามที่จะปรับปรุงพันธุ์มะพร้าวพันธุ์ลูกผสมขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ปัญหาในส่วนของมะพร้าวพันธุ์พื้นเมืองซึ่งมีผลผลิตเนี่ยค่ะต่อไร่ต่ำเพราะฉะนั้นเราก็เลย ทำการวิจัยแล้วก็ปรับปรุงพันธุ์มะพร้าวเพื่อให้ได้พันธุ์ลูกผสมที่มีผลผลิตเพิ่มขึ้นแล้วก็ เป็นที่ต้องการของเกษตรกรซึ่งจะปลูกทดแทนในพื้นที่เดิมนะคะซึ่งลูกผสมที่ผลิตออกมาตอนนี้ก็ในส่วนของมะพร้าวอุตสาหกรรมก็มีอยู่ 3,000 เดิมนะคะก็จะเป็นสวีลูกผสม1ลูกผสมชุมพร2แล้วก็ชุมพรลูกผสม60
หนึ่งในสายพันธุ์มะพร้าวที่เป็นจุดเริ่มต้นของการวิจัยและพัฒนาได้สำเร็จนั่นก็คือมะพร้าวพันธุ์สวีลูกผสมหนึ่งซึ่งก็มีเกษตรกรให้ความสนใจนำไปปลูกและให้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจค่ะซึ่งถือว่าเป็นก้าวแรกของการวิจัยที่ได้รับการยอมรับจากเกษตรกรเป็นอย่างดีค่ะ
และนี่ก็คือหน้าตาของมะพร้าวสวี
สวีหนึ่งหรือมาว่า
หนึ่งอะ สวีหนึ่งหรือมาว่านะคะ นี่เต็ม คันรถเลยนะคะอันนี้ก็คือสวีหนึ่งหมดเลย
หมดเลยทั้งหมดเลย้
โอ ยเดือนหนึ่งนี่เก็บผลผลิตได้เยอะไหมอะคะ
ก็ประมาณ 4,000 ถึง 4,500 ผลต่อเดือน ครับ
ก็ถือว่าเยอะพอสมควรเนอะ
ก็พอสมควร
ค่ะคราวนี้มาพูดถึงคุณลักษณะหน่อยของเจ้ามะพร้าวสวีหนึ่งเนี่ย มันเป็นยังไงมันดียังไงพิเศษยังไงบ้างอะคะพี่ดุย
หนึ่งผลมันจะเล็ก
อ่ะ
แต่ข้างในจะกลมและใหญ่และเนื้อหนา
ค่ะ
ถ้าไปทำน้ำกะทิก็ถือว่ามีความมันสูง กะทิ แล้วก็ถ้าทำน้ำมันก็ได้น้ำมันมากกว่า
เพราะมันมีความมันไง
ความมัน
ออกผลไว
ข้อดีสุดๆคือให้ผลผลิตได้ไวมาก
ค่ะ
ภายใน3 ปีแล้วก็ไม่มีการที่ว่าจะขาดคอคือจะออกทุกจันทร์ติดตลอดไม่มีการขาด
อันนี้คือหน้าตาของมะพร้าวสวีหนึ่งนะคะ หรือมาว่านี่ที่ปอกออกมาแล้วพอปอกออกมาแล้วอย่างที่พี่ดุยบอกว่าลูกมันใหญ่จริงๆด้วยอ่ะ
ใช่ ใช่ ดูข้างนอกรูปทรงข้างนอกไม่น่าจะใหญ่ขนาดนี้
ใช่เนี่ย ถ้าประกอบมาดูใช่ไหมแต่ว่าพอปอกมาก็คือมันจะไซส์ประมาณนี้เลย
ใช่ ใช่ ผลจะกลม
จาก ผลกลมลูกใหญ่แล้วก็
ลูกใหญ่
มีเขาเรียกว่ามีน้ำมันใช่ไหม
ใช่
ความมันเนี่ยจะสูง
มีความมันสูงมีเนื้อมาก
หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับมะพร้าวพันธุ์สวีหนึ่งลูกผสมกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก้ามปูก็จะพาไปพบกับพระเอกของเรา กับพันธุ์มะพร้าวลูกผสมพันธุ์ล่าสุด ที่มีดีกรีเป็นถึงผลงานวิจัยดีเด่น ซึ่งเป็นมะพร้าวที่ให้ผลผลิตที่สูงขึ้นกว่าเดิมค่ะ
มะพร้าวพันธุ์ที่ได้รับรางวัลล่าสุดเลยพันธุ์อะไรอะครับ
ที่ชื่อว่าลูกผสมสามทางพันธุ์ชุมพร1แล้วก็มีอีกพันธุ์หนึ่งก็คือลูกผสมสามทางพันธุ์ชุมพร2ซึ่งทั้งสองพันธุ์นี้ได้รับการรับรองพันธุ์จากกรมวิชาการเกษตรเมื่อวันที่1มีนาคม
ค่ะ ค่ะ
2562 ทั้งนี้ทั้งสองพันธุ์นะคะเราก็ได้เสนอเป็นพันธุ์ผลงานวิจัยดีเด่นของกรมวิชาการเกษตรนะคะ
ค่ะ
ซึ่งได้รับรางวัลระดับดีถือว่าในครั้งนี้ก็จะเป็น นวัตกรรมใหม่ของศูนย์วิจัยพืชสวนชุมพรด้วยค่ะเพราะว่าเดิมเนี้ยพันธุ์ที่เราออกมาก็จะเป็นในเชิงของลูกผสมเดี่ยวที่ผ่านมาก็จะมีพันธุ์สวีลูกผสม1 ลูกผสมพันธุ์ชุมพร2นะคะแล้วก็พันธุ์ชุมพรลูกผสม60
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นมะพร้าวในเชิงอุตสาหกรรมส่วนอีก2พันธุ์จะเป็นมะพร้าวลูกผสมกะทินะคะ84-1แล้วก็ลูกผสมกะทิ
ค่ะ
84-2ซึ่งเป็นลูกผสมกะทิอันนั้นก็เป็นทางเลือกสำหรับเกษตรกรที่ ต้องการพันธุ์มะพร้าวลูกผสมที่เป็นพันธุ์กะทิซึ่งใช้สำหรับการบริโภคเป็นขนมหวานหรือว่าในอุตสาหกรรมอื่น
อืม ค่ะ และอย่างพันธุ์ลูกผสมสามทางชุมพร1และลูกผสมสามทางชุมพร2เนี่ยค่ะให้ประโยชน์ในด้านไหนมีความแตกต่างกับพันธุ์อื่นๆที่ผ่านมายังไงบ้างนะคะ
ค่ะอย่างมะพร้าวลูกผสม3ทางพันธุ์ชุมพร1และ2ที่ออกมานะคะก่อนหน้านี้ก็คือว่าตอบสนองความต้องการในเรื่องของอุตสาหกรรมกะทิแล้วก็การแปรรูปและบริโภคภายในประเทศในอุตสาหกรรมมะพร้าวณปัจจุบันนี้เนื่องจากผลผลิตมะพร้าวเนี่ยไม่เพียงพอกับความต้องการของตลาด
ต้องบอกว่าผลงานวิจัยในครั้งนี้นะคะ ช่วยแก้ปัญหาให้สามารถเพิ่มผลผลิตของมะพร้าวพันธุ์พื้นเมือง และยังเป็นการต่อยอดพัฒนาจากงานวิจัยมะพร้าวลูกผสมผลเดี่ยว สู่มะพร้าวลูกผสมสามทางได้เป็นผลสำเร็จ และในช่วงหน้าก้ามปูจะพาไปพบกับความโดดเด่นรวมถึงคุณลักษณะพิเศษอื่นๆ
เช้าตะวันก็ส่องแสง
ของมะพร้าวสองสายพันธุ์นี้กันต่อค่ะ
สีแดงเป็นพลังใจ เกษตรกรเก็บเกี่ยวพืชไร่
มันมีความโดดเด่นในคุณลักษณะเฉพาะของเขาหรือเปล่า
ค่ะอย่างแรกนะคะในเรื่องของผลผลิตลูกผสมสามทางพันธุ์ชุมพร1เนี่ยค่ะให้ผลผลิตอยู่ที่ 2,200 นะคะ 52 ผลต่อไร่ต่อปี
อืม
ซึ่งถ้าเทียบกับมะพร้าวพันธุ์ลูกผสมที่เราออกมาก่อนหน้านี้ค่ะอาจจะเป็นรองพันธุ์ลูกผสมสวีหนึ่งอยู่นิดหน่อยเพราะว่าสวีหนึ่งเนี้ยอยู่ที่
ค่ะ
2,300 ผลต่อไร่ต่อปีนะคะ
ค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบกับพันธุ์พื้นเมืองผลผลิตจะอยู่ที่ 1,200 กว่าถึง
ก็มาก
ค่ะ
กว่าเป็นเท่าเลยนะเกือบเท่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะมากกว่าในเรื่องของเปอร์เซ็นต์น้ำมันก็เช่นกันนะคะก็อยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
61% นะคะในเรื่องของการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมปรากฏว่าหน้าแล้งก็ปรากฏว่าไม่ได้มีผลกระทบในเรื่องของผลผลิตในช่วงฤดูแล้งถือว่าถ้าตามค่ามาตรฐานของน้ำมันเนี้ยเราคิดที่
อืม
50% ของมะพร้าวพันธุ์ไทยแต่ส่วนพันธุ์ลูกผสมเนี่ยก็อยู่ที่
ค่ะ
60 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเกินมาตรฐาน
ค่ะ อืม
ที่เกณฑ์การคัดเลือกของเราแล้ว
ค่ะ
นะคะ
มะพร้าวสายพันธุ์ลูกผสมสามทางชุมพร1เกิดจากการผสมระหว่างสายพันธุ์เรนเนลต้นสูงและเวสต์แอฟริกันต้นสูงนำมาเป็นแม่พันธุ์แล้วก็มาผสมกับมะพร้าวพันธุ์ไทยต้นสูงส่วนมะพร้าวสายพันธุ์ลูกผสมสามทางชุมพร2ได้จากการผสมข้ามสายพันธุ์ระหว่างลูกผสมเดี่ยวพันธุ์มาลายูสีเหลืองต้นเตี้ยและเวสต์แอฟริกันต้นสูงเป็นแม่พันธุ์จากนั้นจึงนำมาผสมกับมะพร้าวพันธุ์ไทยต้นสูงค่ะ มะพร้าวพันธุ์ลูกผสมสามทางชุมพร1และชุมพร2อายุในการตกผลนั้นก็อยู่ที่ประมาณ5ปีค่ะ
ที่เราแบบศึกษาค้นคว้าวิจัยพัฒนามาเรื่อยๆกี่ปีอะคะ
เก็บข้อมูลตั้งแต่ปี 2000 เริ่มปลูกปี 2533 นะคะ
อืม
แล้วเก็บข้อมูลมาจนถึงปี 2560 ถึงสามารถที่จะสรุปข้อมูลแล้วก็ออกเป็นพันธุ์สำหรับรับรองให้เกษตรกรเนี้ยในปี
โอ้โห
2562 ค่ะก็รวมระยะเวลาตั้งแต่ทำครั้งแรกก็
โอ้โห
29 ปีค่ะ
เกือบ30 ปีแล้วอะ
ใช่ค่ะการผลิตพันธุ์มะพร้าวลูกผสมสามทางเนี้ยอย่างต่างประเทศหรือประเทศอื่นเนี้ยยังไม่ได้มีใครทำในเรื่องนี้
นี
ไทยอาจจะเป็นที่แรกด้วยซ้ำค่ะที่ผลิตมะพร้าว่พันธุ์ลูกผสมสามทาง
่ นี ตอนนี้ก็จะมาดูวิธีการผสมลูกมะพร้าวพันธุ์มะพร้าวเนี่ยค่ะแต่ว่าจริงๆปกติเนี่ยจะต้องขึ้นไปทำบนต้นใช่ไหมคะแต่ครั้งนี้คือต้นมันสูงเราไม่สามารถแบบว่าปีนขึ้นไปถ่ายทำได้นะคะก็เลยจะให้พี่เอียดเนี่ยมาแนะนำอธิบายวิธีการสาธิตให้ดูเริ่มต้นก่อนเลยเราต้องมาทำความรู้จักก่อนว่ากว่าที่จะผสมออกมาได้เนี่ยมันจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างอะคะพี่
ขั้นแรกที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของการเตรียมละอองเกสรก่อนเบื้องต้นนะคะ
เตรียมละอองเกสร
ค่ะใช่ค่ะ ต้องตัดจั่นมะพร้าวที่มีลักษณะก็คือว่าแก่เต็มที่แล้วแล้วก็บานกาบหุ้มจั่นเนี้ยแตกออกแล้วนะคะ
ค่ะ
ส่วนของละอองเกสรเนี่ยจะยังไม่แตกนะคะ ก็คือเราจะดึงส่วนตรงนี้ค่ะ ส่วนที่เป็นลักษณะของละอองเกสรตัวผู้
อืม
คือในส่วนของมะพร้าวเนี่ยละอองเกสรตัวผู้กับละอองเกสรตัวเมียเนี่ยจะอยู่ภายในจั่นเดียวกันนะคะอันนี้คือตัวผู้
ค่ะ ค่ะ อืม
ส่วนตัวเมียก็จะเป็นลักษณะเป็นกระเปาะติดอย่างเงี้ยค่ะ
แบบนี้โอ
อันนี้คือตัวเมีย
้
เราเลือกเฉพาะตัวผู้
ค่ะ
ซึ่งสัดส่วนของละอองเกสรที่เรานำมาใช้เนี่ยจะเป็นของมะพร้าวพันธุ์ไทยที่เราผลิตมะพร้าวลูกผสม3ทางไม่ว่าจะเป็นลูกผสม3ทางพันธุ์ชุมพร1และลูกผสม3ทางพันธุ์ชุมพร2นะคะ หลังจากได้ขั้นตอนตรงนี้ค่ะ เราก็ จะนำละอองเกสรเนี่ยค่ะมาผสมกับแป้งเท้าค่ำซึ่งสัดส่วนในการใช้ในการผสมก็คือ ละอองเกสร1ส่วนแป้ง8ส่วนนะคะ
ทำไมต้องผสมกับแป้งเท้าข้ามอะคะพี่
เพื่อที่จะ ให้ละอองเนี่ย เวลาพ่นแล้วสามารถที่จะกระจายตัวแล้วก็สัมผัสกับละอองเกสรตัวเมียเนี่ยสามารถที่จะ
อ๋อ
สัมผัสได้ง่ายขึ้น ต้นแม่พันธุ์เนี่ยมีอายุมากแล้วก็สูง เพราะฉะนั้นจะต้องใช้คนที่มีความรู้ความสามารถในการปีนต้นด้วยเราก็ใช้
อ๋อ
อุปกรณ์ง่ายๆในการดัดแปลงในการผสมก็คือใช้ขวดเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นขวดเขาเรียกว่าขวดบีบน้ำกลั่น ซึ่งเราไม่ได้บรรจุน้ำกลั่นนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือเป็นขวดที่สะอาดแล้วแล้วก็จะมีท่อออกมา
<laughs> ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราผสมเนี่ยก็คือจะบีบเข้าไปเนี่ยตรงนี้ค่ะ พอบีบมันก็จะมีละอองเนี่ยออกมาทางนี้ค่ะ ก็เวลาบีบก็คือเนี่ยสัมผัสกับดอกตัวเมียที่บานเนี่ยค่ะ
อืม
พอพ่นเสร็จก็คือจะคลุมด้วยถุงไว้ สาเหตุที่คลุมถุงผสมพันธุ์เนื่องจากว่าเพื่อป้องกันละอองเกสรตัวผู้จากพันธุ์อื่นเนี่ยมาผสม เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้พันธุ์แท้ที่เราต้องการค่ะ
อืม อืม อืมขั้นตอนก็คือก็เอาเกสรที่เราผสมนี่ตอนนี้ก็มีอยู่ด้านในแล้ว
ค่ะ ค่ะค่ะ
อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเขาก็จะปีนขึ้นไปนะคะแล้วก็ทำการพ่น
ค่ะ แต่เวลาที่ขึ้นผสมพันธุ์จริงเนี่ยเราจะไม่มีเกสรตัวผู้อยู่นะเพราะว่าเราจะตัดออกมาเลย
ต้องตัดออก
เพราะว่าอันนี้คือไม่ใช่พันธุ์เดิมแล้ว เพราะว่าเราต้องการที่จะเอาพันธุ์อื่นมาใส่
อืม
พันธุ์ที่เรามาใส่คือพันธุ์ไทยต้นสูง เพราะฉะนั้นเราต้องตัดตรงนี้ออกให้หมด
ลักษณะการพ่นก็คือพ่นลงไปที่เกสรตัวเมีย
คือให้กระจายบีบให้กระจายทั้งหมดที่มีเกสรตัวเมีย
บีบก็คือเน้นๆที่เกสรตัวเมียอย่างนี้แล้วก็จะเอาถุงคลุมไว้แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นของการผสมพันธุ์
ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ
และตอนนี้ก็ได้เวลาที่พี่เขาจะต้องปีนขึ้นไปนะคะเพื่อทำการผสมเกสรความสูงนะคะก็ประมาณ5 เมตรได้ค่ะแล้วก็ไม่ได้ปีนขึ้นไปตัวเปล่านะคะเพราะว่าจะต้องมีอุปกรณ์ขึ้นไปด้วยอย่างที่บอกก็คือจะมี
ถุงผสม
ถุงผสม
ค่ะแล้วก็ละอองเกสร
อันนี้ ละอองเกสรก็คืออยู่ในขวดนี้นะคะที่ห้ามลืมเลย
ค่ะ
แล้วก็ต้องระมัดระวังเป็นอย่างดีนะคะก็จะถือขึ้นไป
คืออันนี้เวลาที่จะผสมเกสรนะคะ ก็คือว่าจันเนี่ยต้องเริ่มแตกแล้วนะคะ แล้วก็เราเกสรตัวเมียก็เริ่มบาน
เดี๋ยวตอนนี้จั่นมันอยู่ไหนเนาะ
นะคะ จันมันจะอยู่อีก
ฝั่งนู้นค่ะ
ฝั่งอีกด้านหนึ่งค่ะ
หลังจากที่ผสมพันธุ์เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้เลยอันนี้อายุมันเท่าไหร่อะคะ
เราทิ้งผลพันธุ์ให้มันผสมติดแล้วเนี่ยที่อายุ 11-12 เดือน หลังจากนั้นเราก็จะเก็บผลพันธุ์เนี่ยเพื่อที่จะนำมาเพาะในแปลงเพาะเนี่ยืค่ะเพื่อที่จะคัดเลือกต้นกล้าที่ได้ขนาดและมีลักษณะสมบูรณ์
อ ม ค่ะ
ตรงตามพันธุ์เพื่อที่จะส่งมอบหรือว่าจำหน่ายให้กับเกษตรกรต่อไปค่ะ ก็คือเนี้ยขนาดที่เหมาะสม
แต่ว่าตอนนี้อาจจะยังไม่ได้แจกจ่ายไปยังเกษตรกร
ยังค่ะเราคาดว่าน่าจะเป็นปลายปีหน้าค่ะถึงสามารถที่จะส่งมอบหรือว่าจำหน่ายให้เกษตรกรคือตอนนี้เราผลิตเพื่อที่จะเพาะพันธุ์ออกมาก่อนว่าเกิดว่าเกษตรกรมีความต้องการพันธุ์นี้เกรงว่าจะผลิตได้ไม่ทันเพราะฉะนั้นเราก็คาดว่าน่าจะเป็นปลายปีหน้า
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็คือเตรียมความพร้อม
น่าจะดีกว่าเตรียมพร้อมไว้ก่อน
ซึ่งด้านหลังนี่ก็จะเป็นขั้นตอนของการเพาะพันธุ์เพื่อเตรียมสำหรับพี่น้องเกษตรกรในอนาคต
ค่ะ ค่ะ
และในช่วงหน้านะคะก้ามปูจะพาไปพบกับหน้าตาของเจ้ามะพร้าวพันลูกผสมสามทางชุมพร1และชุมพร2ค่ะ
ค่ะอันนี้คือมะพร้าวลูกผสมสามทางพันธุ์ชุมพร1อะค่ะ
ค่ะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเท่าที่เราเดินมาค่ะพี่เอ็ดมันหนูเห็นว่ามันมีแบบเยอะหลายต้นมากและหน้าตามันก็คล้ายๆกันหมดแต่ว่าในเนี้ยมันไม่ใช่ว่ามีแค่พันธุ์ลูกผสมสามทางชุมพรหนึ่งดังนั้นเราจะสามารถแยกความแตกต่างได้ไหมคะพี่เอ็ด
ถ้าเราดูจากลักษณะของทรงต้นหรืออะไรเงี้ยค่ะมะพร้าวมันจะไม่ค่อยแตกต่างยกเว้นว่าเราเทียบกับพันธุ์กลุ่มต้นสูงกับต้นเตี้ย
อืม
ก็อย่างตัวของคู่ผสมที่ได้มาจากกรีนนิวต้นสูงกับเวสเอฟกันต้นสูงเนี่ยลักษณะของผลมันจะเป็นลักษณะเป็นเหลี่ยมพอเราผสมเอาพันธุ์ไทยใส่เข้าไปเนี่ยปรากฏว่าในสัดส่วนที่มันเป็นเหลี่ยมๆมันจะเริ่มหายไป
อืม
แต่มันก็ยังคงว่าเป็นลักษณะเอกลักษณ์ก็คือว่าทรงผลเนี่ยจะเป็นออกแนวรีๆนะคะรีไปด้านยาวนิดนึง
อืม อืม
ในส่วนของลูกผสมสามทางพันธุ์ชุมพร2ก็จะออกเป็นลักษณะของทรงกลม
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเราจะดูที่ลักษณะทรงผลมัน
สังเกตง่ายๆค่ะ
ซึ่งถ้ามองด้วยตาเปล่าตอนนี้ก็ไม่สามารถมองเห็นได้แม้จะสายตาดีขนาดไหนเพราะว่ามันสูงมากดังนั้นเนี่ย นักวิจัยหรือนักวิชาการน่าจะต้องแบบทำรายละเอียด
ใช่ใช่
checklist รายละเอียดใช่ไหมว่าต้นนี้เป็นอะไรยังไงด้านหลังเราจึงเห็นว่ามีตัวเลข
ค่ะด้วย
ที่บอกอยู่ไม่งั้นก็จะแบบคงจะไม่รู้อะ
คือเวลาเราทำงานทดลองเราก็ต้องมีผังที่เรียกว่าผังแปลงค่ะมันต้องมีด้วยว่าในแต่ละพันธุ์เนี่ยมันจะอยู่แถวไหนยังไงก็คือเป็นเฉพาะนักวิจัยที่จะต้องจดจำตัวนั้นให้ได้ด้วยแต่ใช่ว่าลักษณะของทรงผลเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เราสามารถชี้ชัดลงไปได้
เออ อืม ค่ะ อืม
มันก็ต้องมีลักษณะอื่นๆที่เป็นองค์ประกอบที่เรียกว่าลักษณะทางการเกษตรอีกหลายด้านนะคะ
ตอนนี้มันอยู่สูงนั้นเดี๋ยวเราจะขอตามไปดูลักษณะผล
ค่ะ
ใกล้ๆเอาให้แบบชี้ชัดๆไปเลยว่าผลมันรูปทรงเป็นยังไงและอาจจะให้พี่เอียดเนี่ยลองผ่าออกมาให้ก้ามปูได้เห็นหน้าตาด้านในพี่น้องเกษตรกรจะได้เห็นไปพร้อมๆกันด้วยนะคะโอเค
ได้ค่ะได้เลยค่ะ ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ตอนนี้นะคะก็จะมาดูหน้าตาของผลมะพร้าวพันธุ์ลูกผสม3ทางที่บอกว่าคือถ้าจะดูเนี่ยจากต้นเราไม่สามารถแยกออกใช่ไหมคะพี่เอียดก็จะต้องมาดูลักษณะของผลมันแต่ที่อยู่ตรงหน้าก็คือมะพร้าวพันธุ์ลูกผสม3ทางชุมพร1และ2ค่ะ ซึ่งเหลือแค่ 2,000 ก็ยังดูไม่รู้อยู่ดีอะค่ะพี่เอียด
จะดูว่าหน้าตาแล้วก็ทรงผลของลูกผสมสามทางพันธุ์ชุมพรหนึ่งนะคะ
ค่ะจริง
พอเราดูขนาดของทรงผลเนี่ยเนื่องจากว่าคู่ผสมมันเนี่ย ตัวแม่จะเป็นเรเนลต้นสูงนะคะแล้วก็ผสมกับเวสแอฟริกันต้นสูงซึ่งลักษณะของพันธุ์เวสเดิมเนี่ยตัวพันธุ์ของเขาเนี่ยเขาจะมีลักษณะเหมือนคล้ายๆเป็นเหลี่ยมเหมือนลูกรักบี้อะค่ะแล้วก็จะคลอดตรงกลางนะคะ
ค่ะ อ๋อ
แต่ทีนี้พอเราใส่พันธุ์ไทยเข้าไปปรากฏว่าในตัวของเหลี่ยมเนี้ยมันจะเริ่มหายไปแล้วแต่ว่าขนาดของผลก็ใหญ่ขึ้นเนื่องจากว่าได้ขนาดผลจากพ่อพันธุ์ซึ่งเป็นพันธุ์ไทยอะค่ะซึ่งมีขนาดผลใหญ่เราเปรียบเทียบกับของลูกผสมสามทางชุมพรสองไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ไหนคะมันเล็กกว่าเหรอคะ
เนี่ยค่ะ มันเล็กกว่านี้
แต่ว่าเขาก็มีเหลี่ยมเหมือนกัน
ค่ะก็จะทรงเหลี่ยมเพราะว่าพ่อส่วนที่ลูกคู่ผสมมันก็จะเป็นเวสเช่นกันอะ
ค่ะ
ค่ะมันก็ยังคงเป็นความเหลี่ยม
มันก็จะมีความเหลี่ยมคงเอกลักษณ์ของเขาไว้
ถึง แม้ว่าใส่พันธุ์ไทยเข้าไปแล้วก็ตามนะคะ
แต่ว่าจะเล็กกว่า
ในท้องตลาดส่วนใหญ่แล้วการซื้อขายมะพร้าวบ้านเราเนี่ยจะขายเป็นคิดเป็นขนาดผลอยู่แล้วก็ขายทั้งผลนะคะก็คือเวลาพ่อค้าซื้อเนี่ยเขาก็จะเลือกขนาดผลที่มีขนาดกลางถึงใหญ่
ค่ะ ค่ะ
มะพร้าวนั้นมีการกำหนดมาตรฐานของขนาดผลตามมาตรฐานการซื้อขายสินค้าเกษตรโดยกำหนดว่ามะพร้าวที่มีขนาดผลต่ำกว่า 1,000 กรัมจะเป็นผลขนาดเล็กผลขนาดกลางน้ำหนักอยู่ที่ 2,000 กรัมส่วนผลขนาดใหญ่จะอยู่ที่ 2,000 กรัมขึ้นไปค่ะ
อันนี้ให้เดานะเดาไม่ได้เลยอันนี้น่าจะเป็น ผสมสามทางชุมพร 2
อะไรคะ ถูกต้องค่ะถ้าดูขนาดเนี้ยค่ะขอโทษนะคะ
เหมือนข้างในอ่ะ
เนื้อในเนี้ยมันจะหนานะคะถ้าเราเปรียบเทียบแล้วนะคะข้างในก็คือเนื้อส่วนนี้ค่ะที่เรานำไปใช้ประโยชน์คือเนื้อขาวที่เรียกว่าเนื้อมะพร้าวขาวเนี่ยค่ะทำแปรรูปเป็นกะทิหรือว่าทำอาหารเข้าโรงงานอุตสาหกรรมอันนี้ค่ะ
นี่ อ๋ออันนี้มันจะเป็นเหมือนมะพร้าวกะทิอะไรอย่างนี้ไม่ใช่แบบมะพร้าวที่กินเนื้อ
ค่ะ ใช่ ไม่ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นนวัตกรรมและความภาคภูมิใจของกรมเช่นกันนะคะเพราะว่าในส่วนของงานนี้ไม่ใช่ว่าตัวพี่เองสามารถที่จะทำงานคนเดียวได้ต้องขอเอ่ยชื่อนามเลยนะคะว่าผู้ที่ได้เริ่มงานทดลองนี้จะเป็นผู้อดีตผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพืชสวนชุมพรท่านผอ.อนุภาพธีรกุลนะคะซึ่งท่านได้ริเริ่มงานทดลองนี้มานะคะซึ่งตัวของพี่เองก็จะเป็นในรุ่นของรุ่นที่3แล้วที่สืบสารงานนี้ค่ะจนกระทั่งรับการรับรองพันธุ์จากกรมเมื่อปี 2562 ก็งานนี้ทำมาตั้งแต่ ปี 2533 ก็ 29 ปีค่ะสำหรับตัวเองก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจเหมือนกันนะคะที่ได้ทำงานทดลองนี้แล้วก็ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งค่ะก็ยังเหลือที่ว่าจะต้อง มีการผลิตต้นกล้าพันธุ์เพื่อที่จะไปจำหน่ายให้กับเกษตรกรอันนั้นก็คือ เป็นจุดสุดท้ายแล้วที่ถือว่างานประสบความสำเร็จ
และนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆจากมะพร้าวที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ
ที่ศูนย์วิจัยพืชสวนเชียงราย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย นายจำลองดาวเรือง รองอธิบดีกรมวิชาการเกษตร เป็นประธานเปิดงาน ทุ่งทิวลิปสยามบาน หลากสีสันพันไม้หัว โดยมีนายสนองจรินทร์ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยพืชสวน เป็นผู้กล่าวชี้แจงวัตถุประสงค์ ร่วมด้วยเจ้าหน้าที่นักวิจัย และนักวิชาการจากศูนย์วิจัยพืชสวนเชียงราย และผู้ที่เกี่ยวข้องจากกรมวิชาการเกษตร สำหรับการจัดงานในครั้งนี้ สืบเนื่องจากศูนย์วิจัยพืชสวนเชียงราย เป็นหน่วยงานที่ทำการรวบรวมพันธุ์และปรับปรุงพันธุ์พืชในกลุ่มปทุมมา และกระเจียวไว้กว่า 500 สายพันธุ์ ซึ่งนับเป็นหน่วยงานที่มีการรวบรวมพันธุ์พืชในกลุ่มนี้ไว้มากที่สุดในประเทศไทย เพื่อเป็นโอกาสในการพัฒนาและใช้พันธุ์พืชเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์ จึงได้จัดงานทุ่งทิวลิปสยามบาน หลากสีสันพันไม้หัว โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 25 กรกฎาคม ถึงวันที่ 15 สิงหาคม 2562 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่และถ่ายทอดเทคโนโลยี การผลิตหัวพันธุ์ปทุมมาปลอดโรคเพื่อการส่งออก พร้อมจัดแสดงความหลากหลายพันไม้หัวเมืองร้อนที่มีศักยภาพ โดยภายในงานจะเป็นการจัดแสดงพันไม้ประเภทหัวปทุมมา ที่รับรองจากกรมวิชาการเกษตรจำนวน 4,000 รวมถึงการจัดแสดงนิทรรศการ ผลงานวิจัยของศูนย์วิจัยพืชสวนเชียงราย และหน่วยงานภายใต้สังกัดสถาบันวิจัยพืชสวน กรมวิชาการเกษตรและภาคเอกชน
ครับในการจัดงานทิวลิปสยามบานนะครับในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อ เป็นการเผยแพร่ผลงานวิจัยโดยเฉพาะเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์ทิวลิปหรือปทุมมาและก็กระเจียวซึ่งเป็นพันธุ์ใหม่ เราก็เพื่อให้ ประชาชนหรือว่าเกษตรกรได้รับทราบถึงพันธุ์ ปทุมมาที่เราได้การรับรองจากกรมวิชาการเกษตรแล้วนะครับวัตถุประสงค์ที่2ก็คือเป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีในเรื่องของการผลิตหัวพันธุ์ปทุมมา ปลอดโรคนะครับเพื่อ ให้เกษตรกรหรือผู้สนใจสามารถที่จะมาเรียนรู้ผลิตเพื่อเป็นการส่งจำหน่ายหัวพันธุ์ในต่างประเทศหรือเป็นการผลิตเพื่อในการตัดดอกก็สามารถจะทำได้วัตถุประสงค์ที่3ก็คืองานครั้งนี้เราได้นำเอาผลงานวิจัยของกรมนะครับที่อยู่ทั่วประเทศมาจัดแสดงนิทรรศการซึ่งประชาชนหรือว่าเกษตรกรสามารถมาศึกษาหาความรู้ไม่ว่าเทคโนโลยีในด้านต่างๆสามารถจะมาเรียนรู้ใน งานครั้งนี้ได้นะครับ
คุณผู้ชมก็อย่าลืมว่าสามารถเข้าไปติดตามรายการย้อนหลังนะคะ หรือว่าพลาดตรงไหนช่วงไหนก็เข้าไปดูได้นะคะ ใน Facebook รายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรค่ะ หรือว่าเข้าไปดูข้อมูลผลงานวิจัยต่างๆ ที่จะเป็นประโยชน์นะคะ ได้ผ่านทางเว็บไซต์กรมวิชาการเกษตรค่ะ และน่าเสียดายค่ะ วันนี้หมดเวลาลงอีกแล้วนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ทุกวันเสาร์นะคะ เวลา 7 โมงถึง 7 โมงครึ่งทางททบ 5 แห่งนี้ วันนี้ก้ามปูและทีมงานทุกคนนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เย้
ค้นคว้าวิจัยและศึกษา พัฒนาด้วยเทคโนโลยี ภารกิจประสบการณ์ที่ดี ช่วยให้มีขวัญและกำลังใจ ก้าวไกล ไปด้วยกัน